คุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่มีประสบการณ์ตรงในการบูชาตะกรุดเงินตุงกระเป๋าของหลวงพ่อแววแห่งวัดภูเงินตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว เรามาคุยกับท่านเลยครับว่าประสบการณ์ท่านหลังจากบูชาแล้วเป็นอย่างไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอแนะนำตนนิดนึงครับผม
ไหนนะครับ
ซื้อยังครับผม
ประยูนครับ
คุณพ่อประยูนเนาะครับ
ครับผม
คุณพ่อประยูนเป็นคนจังหวัดใดครับ
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิตอนนี้เฮ็ดธุรกิจค้าขายอีหยังจังไดอยู่ไสครับ
เดี๋ยวนี้ขับรถแล่นส่งกระดาษครับ เอช เอส แอล ครับ
อืม
แปดริ้วครับ
ส่งกระดาษ
ครับผม
คือเป็นเป็นเอ่อ
บริษัทอยู่หันครับ
อ๋อเป็นบริษัท
แต่ส่งแถวรังสิตครับ
ส่งแถวรังสิต
ครับผมทั่ว
อ๋อแล้วคุณพ่อมาบูชาตะกรุดเงินตุกกระเป๋าไปโดนปันใดแล้วครับ
ก็ว่าท่านโดนมาได้ครับก็พอใส่ได้อยู่
เอ่อถึงปีป่ะครับ
ยั่งครับยั่งครับ
ยังไม่ถึงปีเนาะ
ครับผม
ก่อนที่จะมาบูชานี่ธุรกิจการงานที่เฮ็ดอยู่เป็นอย่างไรครับ
ก็บ่ปานใดครับ
คือรายรับนี่จังไรครับพ่อ
ก็ขาดขาดเขินเขินแน่ครับ
<laughs>
เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นครับ
คือกระแลนส่งกระดาษทั่วไปนี่แหละแต่ว่างานบ่ค่อยหลาย
ครับผมเดี๋ยวนี้งานหลายครับ
อืมอันนี้คือพ่อรับจ้างเขาหรือว่าเป็นบริษัทครับพ่อ
รับจ้างครับ
อ๋อรับจ้างส่งมีบริษัทมาจ้างพ่ออีกเทื่อนึง
ก็แล่นออกจากโดยตรงจากบริษัท เอช เอส แอล เลย
อ๋อแล่นออกจากบริษัทเลย
ครับผม
คือเป็นเป็นลูกเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นรับเหมาช่วงครับ
เป็นประจำเลยครับแล่นวิ่งประจำนะครับ
อ๋อวิ่งประจำเลยเนาะ
ครับผม
อืมบัดนี้ เอ๊ะถ้าถ้าเป็นเป็นแบบนี้กันนะสิบ่น่าสิมีเงินขัดสนเนาะพ่อ จังไดคือคือว่าขัดสนตะกี้
ก็ ตอนใหม่ๆมันออกรถพร้อมครับมัน เลยสับสนครับ
อ๋อ พ่อก็ออกรถน้ำผ่อนรถน้ำมาเถอะ
ครับผม
บ้านเซาหรือบ่บ้านซื้อครับ
บ้านซื้อครับ
บ้านซื้อกับผ่อนผ่อนบ้านน้ำ
ครับผม
ส่งทั้งบ้านส่งทั้งรถ
ครับผม
ปาดโถเดือนนึงก็สิหลายตังค์อยู่เนาะ
ครับก็สมควรอยู่ครับ
<laughs> อ๋อมันก็มีเงินขาดมือแน่แม่นบ่ครับช่วงแรก
ครับผม
บัดนี้หลวงพ่อไผแนะนำมาบูชาตะกรุดเงินตุงกระเป๋าครับ
พอดีเห็นญาติเพิ่นมาก็เลยมาเบิ่งกันนะคือว่าดีแท้ก็เลยลองมาเบิ่งครับ
โอ้ ลองเบิ่งมันเพิ่นเส้นสีดีคือว่าบ่
ครับผม ครับผมที่แรกก็บ่เสียดอกเนาะ
อ๋อ บ่บ่เชื่อ
ครับผม
<laughs> เนาะว่าเอ้ยตะกรุดน้อยๆนี่พ่อเอามาบ่ครับ
เอามาเลยครับ
เอาโชว์เบิ่งหน่อยครับ อ่าในน้อยนี้เนาะ
ครับผม
อ๋อสาธุ ขอ เบิ่งข้างในนะครับ
ครับผม
ตะกรุดแผ่นเท่านี้สิมาซอยให้เฮาค้าขายหรือว่ามีเงินมีทองอะไรจังไดเนาะครับเนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้พ่อบูชาไปแล้วเป็นจังไดครับวันนี้
ดีขึ้นครับเงินบ่ขาดถุงเลยครับ
เงินบ่ขาดเลยเป๋าตุงสมซื้อเลยว่าเถอะ
ครับผม
อืมวันนี้พ่อก็เลยได้มาซอยเอ่อมาร่วมกิจกรรมนำทางวัดอยู่บ่อยๆเนาะเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
อืมครับ เอ่อ บางคนเขาเจ้าบูบูชาไปนี่ เอาไปใส่กระเป๋าก็มี
ครับผม
นะครับบางคนเอาไปเลี่ยมกรอบหอยข้อ
ครับผม
นะครับคุณผู้ชมครับบางท่านนำไปใส่กระเป๋าพกติดตัว บางท่านนำไปเลี่ยมกรอบกันน้ำห้อยคอนี่ฮะคือตัวอย่างอันนี้ขึ้นพอกันครับ
ครับผม
ตัวอย่างของการเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะฮะ คือคือไปเข้ากรอบตามร้าน ทำกรอบพระทั่วไปหรือว่าตามแผงพระทั่วไปนะฮะ หลวงพ่อเคยบอกแล้วว่า รอยอักขระที่เขียนลงไปนั้นไม่ควรจะลบเลือน ควรจะอยู่ที่ชัดเจนแล้วก็เป็นช่องๆเป็นตารางไม่ควรที่จะม้วนนะครับอยู่ในแผ่นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่คือการเอาไปเลี่ยมกรอบกันน้ำแล้วก็ห้อยคอนะฮะห้อยคอตรงนี้ได้ ตัวอย่างแบบนี้นะฮะก็เอาไปให้เขาห้อยคอแบบนี้นะครับ สรุปก็คือพ่อบูชาตะกรุดไปแล้วก็ดีขึ้น
ดีขึ้นครับดีขึ้น
ครับอ๋อทุกทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยครับ
แล้วเรื่องครอบครัวต่างๆนี่เป็นไงพ่อ
ก็สบายไป นับกันแหละครับ
อ๋อครับก็อยากให้พ่อฝาก ผู้ชมทั้งบ้าน ที่เบิ่งรายการอยู่ แล้วก็ อยากที่ ขอบารมีตะกรุดเงินตุงกระเป๋า แล้วก็หลวงพ่อแวว
ครับ
มาเศร้าตะกรุดจังไดครับพ่อ
ก็ กันมาที่กับมาที่วัดนี่เลยล่ะครับ
วัดภูเงินนี่เนาะ
ครับผมวัดผู้เงินแต่ผมก็บ่เคยมาผมมาน้ำมูกอะ
ครับ ครับ อืม
พอมันดีขึ้นผมก็มาเรื่อยครับ
ครับ
ครับผม
ถามถาม <coughs> ความรู้สึกพ่อนิดนึงว่า พอมาเห็นสิ่งที่หลวงพ่อเพิ่นสร้างอยู่เพิ่นบอกว่าว่าตะกรุด เงินตุงกระเป๋านี่เงินเนี่ยเอามาสร้างศาลา
ครับ
เอามาปรับปรุงต่างๆภายในวัดนี่ พอมาเบิ่งแล้วตอนมาเทื่อแรกมีบ่ครับศาลาแบบนี้
ยังว่าท่านได้ปานใดครับ
ครับพื้นกับบ่ทันมีปูเนาะ
ครับผม
เสากับบ่มีหินขัดเนาะ
เราว่าท่านมีครับ
เขียนลายกับบ่ทันมี
ครับผม
มาแต่ละเทื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงของวัด พัฒนาขึ้นเรื่อยๆได้เห็นว่าเงินที่เอามาบูชาตะกรุดเนี่ยเพิ่นเอามาสร้างอีหลีเอามาสร้างแท้ๆนี่หลวง
ครับผม สร้างสร้างแค่
คุณพ่อรู้สึกจังไดครับ
เราภูมิใจนำอาจารย์ครับเพราะว่าเพิ่นสร้างได้หรูหราจริงๆครับ
ครับ ครับคือเงินที่เอามาบูชานี่เพิ่นเอาสร้างให้เห็นเป็นรูปธรรม
ครับผมคนก็บ่ได้
มันก้าวหน้าไปเรื่อยๆเนาะนี่เพิ่นกำลังสร้างห้องครัว
ครับผม ครับ
กำลังขุด ลงตอหม้อ
ครับผม
เนาะก็อยากอยากเชิญชวนผู้ชมทั้งบ้านนะครับที่ชมรายการอยู่อยากมาร่วมบุญกับเพิ่น
ครับ
มาเห็นบรรยากาศการปฏิบัติธรรมแบบนี้ มาเห็นบรรยากาศการสร้างสิ่งต่างๆในวัดแบบนี้ก็เรียนเชิญได้นะครับคุณพ่อเนาะ
ครับผมครับผมวัดภูเงินเนาะ
ครับกาโอกาสนี้ ครับวัดภูเงินตำบลพระเพิ่งอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว
ครับ ครับผม
โอกาสนี้ผมขอขอบคุณคุณพ่อที่มาให้คำสัมภาษณ์เป็นวิทยาทานนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือ เรื่องจริงประสบการณ์จริงของลูกศิษย์ที่บูชาตะกรุดเงินตุงกระเป๋าจากหลวงพ่อแวววัดภูเงินตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ ครับคุณผู้ชมครับและเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้กลับมานั่งอยู่ที่วัดภูเงินตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับวันนี้ผมอยู่กับหลวงพ่อแววรวิวันโนเจ้าวาดวัดภูเงิน ก็เป็นเพราะว่ากระแสของตะกรุดเงินตุงกระเป๋าดอกเล็กๆดอกนี้ที่ถืออยู่ในมือนะครับ เป็นเหตุให้ต้องกลับมาคุยกับท่านอีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อวันเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเป็นงาน เทศมหาชาติทรงเครื่องนะครับแล้วก็ทำให้เกิด ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าคนหลั่งไหลมามากมายเลยทีเดียวแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมได้กลับมาที่นี่ก็เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในวันที่จัดงานก็เพราะว่า ระบบไฟฟ้าการจัดงานเนี่ยทำให้มีปัญหาในการถ่ายทำแล้วก็ ทำให้เกิด ข้อติดขัดหลายอย่างในการจัดงาน ทำให้เห็นได้ว่าวัดภูเงินแห่งนี้ยังขาดแคลนหลายๆอย่างอีกมากมาย ตอนนี้ผมอยู่กับหลวงพ่อแววเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเรื่องของสิ่งก่อสร้างที่หลวงพ่อท่านได้สร้างขึ้นและก็เรื่องราวของตะกรุดเงินตุงกระเป๋าที่กล่าวขวัญถึงกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับนมัสการหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ครับ หลวงพ่อครับวันงานที่ผ่านมาทำให้เราได้เห็นปัญหาหลายอย่างนะฮะ
ใช่
ว่าวัดยังขาดแคลน อีกมากมายเลยทีเดียว
ใช่
ไฟฟ้า น้ำ
ใช่
นะครับแล้วก็สถานที่ในการรองรับสาธุชนที่จะมาร่วมงานร่วมบุญนะครับทำให้อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
ใช่ ใช่
นะครับ เรื่องของไฟฟ้าเนี่ย ก็สามารถที่จะร่วมบุญกับวัดได้ไหมครับ
ได้
ยังไงครับหลวงพ่อ
ก็ในช่วงนี้เนี่ยหลวงพ่อกำลังติดต่อกับเจ้าหน้าที่ กรมการไฟฟ้า
ครับ
จังหวัดสระแก้วหรือที่อำเภอเขาฉกรรจ์หลวงพ่ออยากจะได้ไฟขยายเขตเป็นสามเฟส
ครับ ครับ อื
เป็นสามเฟสขึ้นมาแต่เขาบอกว่าราคาการติดตั้งทั้งหมดรวมอุปกรณ์แล้วตกเข้าไป
ม
ประมาณสัก
เท่าไหร่ครับ
สามแสนกว่าๆหรือว่าสี่แสน
โอ้โห ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
จะประมาณนี้
อืมทีนี้เท่าที่เห็นนะคุณผู้ชม สภาพโดยรวมของที่นี่เนี่ยครับวัดภูเงินแห่งนี้ ยังขาดแคลนอีกหลายๆอย่าง ขณะที่เรานั่งสัมภาษณ์นั่งคุยกับหลวงพ่อกันอยู่เนี่ย เสียงก่อสร้างก็ยังมีขึ้นอย่างต่อเนื่องเสียงการ ตัดกระเบื้องเสียงการตอกตะปูเสียงการเลื่อยไม้เลื่อยยนต์ก็ยังดังอยู่เพราะว่าวัดยังคงก่อสร้างมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนะครับโบสถ์เพิ่งจะทำการปักเขตวิสงครามสีมาใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่ใช่เมื่อเร็วๆนี้เองที่ปากเขต
ครับ
วิสงครามสีมาหรือว่าสีมาสงครามที่
ครับ ครับ
พระราชาเซ็นอนุญาตหลวงพ่อขอเกริ่นกล่าวบอกบุญญาติโยมช่วง นี้ขออนุโมทนาบุญที่ญาติโยมทั้งหลายที่มาช่วยหลวงพ่อได้มาสร้างอาคาร
ครับ ครับ
อุโบสถหลังนี้ซึ่งเป็นอุโบสถหลังแรกของตำบลพระเพลิง
ครับ
อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วขออนุโมทนาส่วนบุญนี้ให้ญาติให้โยมผู้ ที่มีศรัทธาได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อมาจนได้มีอุโบสถหลังแรกส่งผลดลบันดาลให้ญาติโยมทุกคนทุกคนจงมีพลานามัยอันเข้มแข็งมีเงินมีสตางค์ใช้หมดหนี้และเมื่อก็ไม่มีหนี้ติดตัวต่อไปขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงประสบสุขเกษมสารทุกคนทุกคนเทอญและในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ติดขัดอยู่ในสภาวะหนึ่งคือ
ครับ
หลังจากเรามีอุโบสถขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จแต่ว่าได้บวช
ครับ
กุลบุตรของพวกเราได้หรือว่าพุทธบุตรของเราได้ในพระพุทธศาสนา
ครับ
ก็จริงแต่ว่าอุโบสถของเรายังไม่เสร็จยังไม่ได้ทัน ผูกพัทธสีมาแต่ในตอนนี้เนี่ยหลวงพ่อก็อยากจะได้อาคารศาลาพุทธธรรมเอาไว้ให้
อ๋อ
ญาติให้โยมที่ วัดภูเงิน
ครับ
ตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วหรือว่าทั่วประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกได้มาปฏิบัติธรรมะเพื่อที่จะได้นำธรรมะมาคุ้มครองโลกให้เกิดสันติสุขได้อย่างแท้จริงในตอนนี้เนี่ย
ครับ
กำลังจัดงานปูพื้น
อืม
ดังนั้นถ้าหากว่าสาธุชนคนดีทั้งหลายท่านใดที่ อยากจะมาร่วมบุญใหญ่
ครับ
มาร่วมเป็นเจ้าภาพแสงสว่าง
ครับ
ในกระแสไฟฟ้าดวงตาเห็นธรรมหรือจะเป็นเจ้าภาพ แผ่นแกนิกแผ่นแห่งความเจริญรุ่งเรืองฝากไว้ในพระพุทธศาสนาก็ขอเรียนเชิญชวน
ครับ ครับ
มาร่วมกันสร้างบุญญาบารมีเพิ่มขึ้น ครั้งที่แล้วนี่หลวงพ่อก็ได้สร้างอุโบสถไป
ครับ
จากปัจสัจจุปัจจัยชัยทานจากญาติจากโยมที่มาร่วมกันทั่วสารทิศ
ครับ
อย่างมากมายนับไม่ไหว
อืม
นับไม่ไหวหลวงพ่อมองเห็นประมาณ เงินที่คณะกรรมการได้จดลงบัญชีไว้น่าจะตกที่เก้าล้านกว่าบาท
โอ้โหโบสถ์หลังนี้
จ้าจ้า
มีมูลค่าก่อสร้างถึงเก้าล้านบาท
จ้าเก้าล้านกว่าเก้าล้านเศษเศษ
ใช้เวลาก่อสร้างนานแค่ไหนครับหลวงพ่อ
น่าจะเป็นช่วงที่สร้างอุโบสถเนี่ยน่าจะเป็นอยู่ที่ สามถึงสี่ปี
โอ้โห
ด้วยบารมีตะกรุดเงินตุงกระเป๋าโดยพระเดชพระคุณเริ่มเดิมทีเนี่ยหลวงพ่อจาด
ครับ
วัดบางกระเบา
อืม
เป็นผู้แนะนำให้สืบสานตะกรุดเงิน
อืม
ตุงกระเป๋า
ครับ
และหลังจากนั้นหลวงพ่อก็ยังไม่แน่ใจ
ฮะ
ครูบาอาจารย์ได้มาศึกษากับหลวงพ่อทองวัด สระแก้วอีก หลังจากได้ศึกษากับวัด
อืม
หลวงพ่อทองวัดสระแก้ว
ครับ
ก็มองดูแล้วก็มันก็เป็นศาสตร์เดียวกันกับหลวงพ่อจาด
ครับ อืม
เออเป็นศาสตร์เดียวกันก็เลยลงไปที่
อืม
มาเลเซีย
ครับ
ลองข้ามแดนไปหาเพื่อนสหมิกที่
ครับ
ต่างประเทศดูบ้างศาสตร์นู้นเผื่อว่าเขาจะมีวิธีเทคนิคอย่างไรทำอย่างไรจึงจะเป็นทางลัดให้กับพุทธชนก็ได้ข้ามไปที่มาเลเซียอยากจะให้ โยมคนนี้ไปด้วย
ครับ อ๋อ
ถ้าโยมไปด้วยจะทึ่งในศาสตร์
ครับ
ในศาสตร์นั้นเขาก็เป็นลักษณะเดียวกันคล้ายกันกับหลวงพ่อจาด
อืม ครับ
วัดบางกระเบาและก็คล้ายกันกับหลวงพ่อทอง
ครับ
วัด พระอารามหลวงวัดสระแก้วเชกเช่นเดียวกันบังเอิญว่าไปเจอกับโยมเขียว
อืม ครับ
โยมเขียวเนี่ยแกอยู่ประเทศลาว
อ๋อ
ประเทศลาวก็ได้ติดตามโยมเขียวไปแกบอกว่าที่ ภูเขาควายสิหลวงพ่อมีพระอาจารย์องค์หนึ่งที่กำลังศึกษาศาสตร์วิชานี้อยู่หลวงพ่อลองไปดูซิแต่
อืม
ศาสตร์นี้หลวงพ่อขึ้นไปหลวงพ่อเตรียมน้ำเตรียมของไปให้ดีๆนะเพราะหลวงพ่อเนี่ยแกสามพรรษาทีหนึ่งจึงจะได้ลงมาบิณฑบาตว่าไง
อืม โอ้โห สามพรรษาค่อยลงมาบิณฑบาต
เออ เออจึงได้ลงมาบิณฑบาต
แล้วท่านอยู่ยังไงครับหลวงพ่อ
ก็ท่านสื่อกับสัตว์ต่างๆได้
อืม
สื่อสัตว์ต่างๆแกไปที่แรกเนี่ยแกก็ให้หลวงพ่อไปนอนในในในถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง
โอ้
มันมีถ้ำหลายหลายหลายมุมหลายนั่นสลับซับซ้อนที่
ครับ ครับ
ถ้ำภูเขาควาย
อ๋อ
ก็ไป
ครับ
ก็ไปโอ้โห แมงป่องก็เยอะ
โอ้โห
เออแมงป่องก็เยอะเอออสรพิษก็เยอะไอ
อสรพิษ สัตว์เลื้อยคลานพวกนี้นะฮะ
เออสัตว์เลื้อยคลานก็เยอะไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้หลวงพ่อแกไอ้ก็บอกหลวงพ่อว่า
ครับ
อย่าทำอันตรายเขา
อืม
เพราะเรามาทีหลังเขาเขาเนี่ยอยู่มาก่อนเรา
อ๋อ ครับ
เออก็ไปนั่งโอ้โหพักเดียวมันขึ้นมา
ฮะ
ขึ้นเท้ามาเออโอ้ขึ้นเลยแล้วนั่งนั่งนั่งบนเตียงเตียงมันก็เป็นเตียงไม้
ขึ้นหลวงพ่อนี่นะ <laughs> ครับ
เอ่อไม้ผุผุพังพังๆนั่งอยู่พักหนึ่ง
ครับ ฮะ
ไอ้เจ้าสัตว์เลื้อยคลานมาเลย เออพอพอพอมาถึงมันก็เลื้อยมาก็มาหยุดต่อหน้าข้างหน้าก็ยกหัวขึ้นแล้วมันก็ทำท่าจะขึ้นเตียงมาหาหลวงพ่อ
เออ แล้วหลวงพ่อทำไงฮะ
เออก็ก็หลวงพ่อนั้นบอกว่าหยุดเฉยๆนะเรามาทีหลังเขานะเออเรามาบ้านเขานะ
เออ ครับครับ
เราจะรังแกเขาไม่ได้นะสัตว์เลื้อยคลานก็เป็นบ้านของเขานะตรงนี้
ครับ ครับ
อ่าต้องอดรนทนอยู่เพราะอยู่พักหนึ่ง
อืม
ไอ้เจ้าสัตว์เลื้อยคลานตัวนี้
ครับ
มันก็เลื้อยๆมาข้างๆหลวงพ่อก็มาดมๆแล้วมันก็ผ่าออกไป
ครับ อ๋อ
สักครู่หนึ่งไอ้ตัวใหญ่ๆกว่านั้นมา
มีใหญ่กว่าอีกนั่นอีก
ไอ้ใหญ่ใหญ่เออใหญ่กว่านั้นเออประมาณราวๆสัก
สาธุ
ถ่านไฟฉาย ถ่านไฟฉายไอ้ตาห้าแพะสมัยเก่านี่นะ
อ๋อ อ่าครับครับประมาณสองนิ้วนะฮะ
เออนั่นแหละเลื้อยมาแล้วตัวยาวด้วยมาก็มายกหัวขึ้นมายกหัวขึ้นแลบลิ้นฟูฟูอยู่
อ่า
เออโอ้โห ทำอย่างไรเนาะ เออเรามันจะทนไหวไหมเนาะอะไรประมาณนี้มือ
เขามาทดสอบแน่เลย
เออมือหนึ่งก็ไอ้ก็ก็จับที่ไอ้ไม้กันเท้าของเรา เออกูจะ กล้าไหมเนาะอย่างนี้
ฮะ
แต่แต่ก็นึกเห็น หลวงพ่อเขาบอกว่าอย่าทำอะไรเขานะ
อ๋อ
ก็เรามาทีหลังเขานะ
ครับ
เออต้องให้แผ่เมตตาให้เขานะต้องสื่อบอกเขานะว่าเรามาประสงค์อะไร
ครับ มาดีเออ
เรามาอะไร
ครับ
เรามาทำไม
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเราจะไปทำอะไร
อ๋อ
ต้องบอกเขานะว่าอย่างนั้น
อ๋อ
ก็เลยนั่งแผ่เมตตาพักหนึ่งเท่านั้นมันก็ไป
อ๋อ
ก็กลับทางเดิม
ครับ
พอกลับทางเดิมเวลาประมาณจวนพบพบค่ำ ประมาณโพเพ
ครับ
อ่าไม่รู้ว่าโพเพเขาเรียกว่าอะไรประมาณพบค่ำอ่ะ
ครับครับ
ทีนี้ไอ้ตัวใหญ่มาเลย
ใหญ่กว่านั้นอีกใหญ่กว่าสองนิ้วอีก
ไอ้ตัวโอ้โห ดำมาเมี่ยมเลยทีนี้
โอ้ยสาธุ
ประมาณสักน่าจะเป็นกอไอ้ขวดไอ้
ลิโพไหมฮะ
กับไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้กระป๋องกระป๋องใส่เงาะกระป๋องอ่ะ
โอ้โห
เออประมาณนั้นเลย
ประมาณประมาณ
เออ
ท่อนแขนเลยนะครับหลวงพ่อ
โอ้ยน่าจะใหญ่กว่านี้มั้งเงาะกระป๋องเงาะกระป๋องเออประมาณนั้นละมาเลยทีนี้โอ้มาขู่มามาไกลๆมันส่งเสียงดัง
งอกระป๋องฮะ อืม
ว้าวมาแล้วนะมันคำรามมาเลย
ครับแล้วหลวงพ่อทำไงฮะ
มาแล้วก็มาชูหัวขึ้น
อืม
โอ้ มันชูหัวขึ้นถึงหน้าเราพอดี
ถึงหน้าหลวงพ่อเลยนะ
เออแล้วก็แลบลิ้นใส่ใส่หน้าผากเราไว้ด้วยเอ้ยช่วงนี้แหละ
โอ้ขนลุกน่าจะอยู่ประมาณนี้นะหลวงพ่อ
นั่นแหละนั่นแหละแลบลิ้นใส่เลยที่นี้กลิ่นคาวมันมีกลิ่นตัวนะงูก็มีกลิ่นตัวกลิ่นคาวมันก็มี
อื ม ครับ
เอ่อพอกลิ่นคาวมันก็มีก็ก็บอกเขาว่าที่มาเนี่ยมาศึกษาศาสตร์เวทมนต์คาถาแขนงหนึ่งซึ่งว่าตอนนี้
อืม อืม
พุทธบริษัทมีความยากจนเกี่ยวกับการเงินมีความจำเป็นเกี่ยวกับการงานมีความจำเป็นเกี่ยวกับความรักมีความจำเป็นเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บหากว่าวาสนาของอาตมามีจริงแล้วไซที่อยากจะได้
อืม
ช่วยญาติโยมในศาสตร์แขนงนี้
ครับ
ก็ขอให้ชี้ทางให้อาตมาได้มีโอกาสได้ศึกษาศาสตร์วิชาแขนงนี้ให้พันสำเร็จด้วยเถิดว่างี้
อืม อืมโอ้โ
เขาก็ค่อยๆคล้ายๆเนี่ยขนลุกเลยเห็นไหมเนี่ย
ครับ <laughs> ผมผม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยขนลุกเลย
ผมขนลุกเหมือนกันครับ
เออเขาก็คล้ายๆรู้จักตัวเรา เขาก็คล้ายๆรู้จักคำพูดของเรา
อืม
เขาค่อยๆซบตัวลงแล้วเขาเขาก็หมอบลง
อืม ครับ
แล้วเขาก็หันหน้าไปทางนู้นนอนอยู่กับเราประมาณสัก
อืม
สามชั่วโมง
อืม
ในใจความนึกของหลวงพ่อเองน่าจะเวลานี้เอ่อประมาณสามทุ่ม
ครับ
ก็เห็นจะได้
อืม
คิดประมาณนั้น เขาก็กลับไป
อืม
ได้สามคืนผ่านไป
ครับ
จึงกลับเข้าไปหาหลวงพ่อนั้นอีกทีหนึ่ง
ครับ
จึงได้ศึกษาศาสตร์ท่านก็บอกว่าตอนนี้ผมเขียนไว้ให้ท่านแล้วว่างั้น
อ๋อ <laughs> เหมือนกับเขามาเขามาลองลองดูเชิงนะครับหลวงพ่อ
ใช่ ใช่
ว่าหลวงพ่อมีจิตใจตั้งมั่นจริงหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ใช่ เออเขาเขาก็เขียนไว้
อืม
หลวงพ่อไปดู อะไรนี่ เราแทบไม่เชื่อในสายตาเลยว่าอักษรที่เขียนเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับหลวงพ่อจาด
ครับ
เขียน
อืม
มันเหมือนกับหลวงพ่อทองเขียน
ครับ
เอา
มันอันเดียวกัน
ก็มันอันเดียวกันนี่
อ๋อ
เออ
อืม
ก็ก็ศึกษาอยู่กับหลวงพ่อที่ถ้ำนั้น
ครับ
มาอยู่พรรษาหนึ่ง
ครับ
อพอได้พรรษาแล้วก็ ลาท่าน
อืม
บอกว่า จะไปแสวงหา โมกขธรรม
อืม
ที่ทำ อันนำพามนุษย์
ครับ
และเวไนยสัตว์ให้รอดพ้น จากวิบากกรรม
ก็คือตะกรุดเงินแผ่นนี้
ใช่ใช่
เรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ เป็นเป็นข้อมูลไว้ว่าการเช่าบูชาตะกรุดเงินตุงกระเป๋าเนี่ย หลวงพ่อ ทำมือทุกอย่างเลย
ใช่เขียนเองทุกอย่างทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอน คือ อันนี้เป็นแผ่นแผ่นอะไรครับแผ่นทอง
แผ่นเงิน
แผ่นเงินใช่ไหมฮะ
ใช่แผ่นเงิน
อ๋อชื่อคือชื่อตะกรุดเงินก็ต้องใช้แผ่นเงิน
ใช่ใช่แผ่นเงินตุงกระเป๋าเงินแท้
นี่เงินแท้ แล้วก็ตัดได้ขนาดอาจจะไม่เท่ากันนะฮะเพราะว่าตัดด้วยมือ
ใช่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 
ถูกไหมครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าใช้เครื่องเครื่องจักรนะฮะก็คือตัดด้วยมือ
เป๊ะเลย แต่ว่าอักขระแน่นอนเหมือนกัน
ครับ แล้วก็ภายในตะกรุดแผ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นธนบัตรหรือว่าแบงค์ที่ลงชื่อเมื่อสักครู่ที่คุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อเล่าให้ฟังนั้นบอกว่า
จ้ะ
มีเกี่ยวกับวันเดือนปี
จ้ะ ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือจะเอาวันเดือนปีเกิดของเราเนี่ย
ใช่
เขียนเป็นอักขระ
ใช่
นะครับ ภาษาบาลี
หัวใจสันตกิจที่เขาบอกว่า
ใส่ลงไปในธนบัตรที่เรา
ใช่
ที่เรามาเช่าบูชาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ผมอยากจะเรียนเพิ่มเติมว่าการส่งทางไปรษณีย์นั้นนะครับ การใช้ธนบัตรที่มีมูลค่าสูง อาจจะไม่ค่อยสะดวก
อืม ใช่
นะจึงใช้ธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น
ใช่ใช่
นะครับ ก็แต่คนที่บูชากับหลวงพ่อนะฮะก็ จะเป็นธนบัตรอะไรก็ได้
ใช่ใช่
แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันก็แล้วแต่
ใช่
แต่ถ้าส่งทางไปรษณีย์ผมว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะ
จ้ะขอย้ำอีกนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่าขอย้ำตรงที่ว่าอ่าต้องมีชื่อ
ครับ
ต้องมีนามสกุล
ครับ
ส่วนวันเดือนปีนี้
ครับอืม
ไม่มีก็ได้
อืม
เพราะว่า
ครับ
วันเดือนปีเนี่ยคนสมัยโบราณน่ะบางทีวันไม่ตรง
อืม
เดือนก็ไม่ตรง
ครับ
บางทีปีไม่ตรงขอให้มีชื่อมีนามสกุลก็ได้โยม
ครับ คือเป็นการระบุตัวตนของบุคคลนั้น
ก็ได้ ใช่ใช่เป็นของบุคคลตัวตนนั้นๆได้เลยมีชื่ออย่าลืมว่า
ครับ ครับ
มีชื่อมีนามสกุลแค่นี้
อืม
เรียบร้อยได้โอเค
อืม ก็เท่ากับว่าคือทั้งหมดนี้ก็คือที่มาที่ไปของตะกรุดเงินตุงกระเป๋า
ใช่
นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้ฟังจากปากคนให้สัมภาษณ์นะที่ผ่านมาผ่านมาเนี่ย ไม่ไม่ได้หมายความว่า บูชาไปแล้วเนี่ยเราจะรวยเป็นร้อยล้านพันล้านนะฮะ
ใช่
คือทุกคนจะพึงมีพึงได้ตามอัตภาพหรือบารมีของแต่ละคน
มีกรรม ใช่ใช่ใช่
คนที่ทำมาค้าขายหลักพันก็อาจจะได้หลักหมื่น
ใช่แน่นอนแน่นอน
นะครับ คนทำมาค้าขายหลักล้านก็ได้สิบล้าน
อืม
นะอย่างอย่างเจ้าสัวกำแพงเพชรที่ผมสัมภาษณ์ไป
ใช
นั่นคือ่เขาทำธุรกิจหลักล้านเขาจับเงินล้านเขาก็ได้หลักสิบล้าน
อืม เออ ใช่
หลักหลายหลายล้านขึ้นไป
ใช่
แต่คนที่ทำหลักร้อยหลักพันก็ได้หลักหมื่นขึ้นมา
อืม อืม
ตามอัตภาพของเรา
อืม
ตามบุญบารมีที่เราควรจะพึงมีพึงได้
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ใช่
อ่าไม่ใช่หมายความว่าเดี๋ยวผมบูชาไปเดี๋ยวผมต้องรวยเป็นเศรษฐีแน่เลย
อืม
<laughs> มันมันไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs>
นะคืออย่างน้อยก็คือคุณผู้ชม พึงระลึกไว้ว่าตะกรุดบูชาไปเนี่ยนะครับได้นำปัจจัยมาร่วมสร้างศาลาพุทธธรรม อย่างน้อยๆตัวอย่างเห็นมาแล้วโบสถ์หนึ่งหลัง
อืม
มูลค่ากว่าเก้าล้านบาท
ใช่
สำเร็จได้ด้วยปัจจัยที่ญาติโยมบูชาตะกรุดเงินตุกกระเป๋าดอกเล็กๆแผ่นนี้
ใช่
ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่
และเวลากว่าสิบปีที่ผ่านมานะครับนั่นคือสิ่งพิสูจน์แล้วว่าตะกรุดสร้างโบสถ์เรียกว่าปัจจุบันคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่น่าจะใช้ได้แต่ไม่เชื่อต้องพิสูจน์
ใช่ ใช่ใช่
ถูกไหมครับ คุณเชื่อหรือไม่ถ้าไม่เชื่อต้องพิสูจน์ ด้วยการบูชาตะกรุดเงินตุกกระเป๋าหลวงพ่อแววรวิวโนแห่งวัดภูเงินจังหวัดสระแก้วครับ